เว้ยกูเริ่มแล้วมั้ง
นะครับวันนี้เรามาร้องเพลงอะไรพี่แบงค์
เพลงจิ๊จ๊ะครับ
เรามาเริ่มกันเลยครับมาดิ
แล้วเอากระเป๋าออกจะได้เห็นมือกลองสักหน่อย
จิ๊จ๊ะ
อย่าโกรธฉันเลย ยกโทษให้ฉันที่ทำผิดไป อย่าโกรธฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใดช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
แต่อย่ามาจี้
ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าหากมันจะดีกว่าไหมถ้ามันไม่ได้ จ้าฉันก็ต้องไป อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าหากมันจะดีกว่าไหมถ้ามันไม่ได้มาจี้ใจฉันก็ต้องไป
ก็บอกมาเลย
ในขณะที่เพื่อนเขานั่งทำงานกันนะครับ
ตามเพื่อเราเข้าใจ
ไอ้พวกที่ว่างงาน
ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใดช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามาจ้าจะดีกว่าไหมถ้ามันก็ไม่ได้มาจี้ใจฉันก็ต้องไป
แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้า
เล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ดีกว่าไหม
ฉันก็ไม่ได้มาจี้ใจฉันก็ต้องไป แต่อย่า